ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้คนน้ำพอง คนน้ำพองมาหาอยากหากินได้อค่ะมื้อนี้ ค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะมาลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องว่ามันสิหมานบ่มื้อนี้ค่ะ มาหากินทางน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาสอน มาสอนฮวกเบิ่งดูค่ะพี่น้องค่ะว่ามันสิหมานบ่ มาสอนฮวกเบิ่งค่ะพี่น้องนี่ มาสอนฮวกไอ้ บ่ทันได้มาจักเที่ยดอกค่ะพี่น้องหัวแตะสิมานี่ล่ะเที่ยแรกค่ะ มาลองเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันสิหมานบ่ มันเป็นตะแล้วแรงแล้วง่ายบ่นี่ค่ะ ครับ สุปีกับน้ำน้อยๆนึงเด้อค่ะปีนี้น้ำหลาย ปีนี้น้ำหลายแห่งแกว่ามันสิถือกหรือบ่ถือกเพราะว่าคนน้ำพองกับบ่ทันได้มาจักเที่ยค่ะพี่น้องหัวแตะสิมานี่ล่ะเที่ยแรกค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาวค่ะชาวต่างประเทศฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองในเด้อค่ะค่ะ
อืมมันนี่นี่ล่ะมื้อนั้นก็เลิกอยู่เด้
สิโค้งมาพี่บ่ เมื่อใจเอาคุไปลัดทางพ้น
บ่มันตกหลุม
เบิ่งค่ะ มาสอนมาสอนฮวกค่ะพี่น้อง จักว่ามันสิมีบ่มีดอกบ่ทันเลย ต้องมาลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้อง มาลุ้นน้ำข้นน้ำพองว่ามันสิถือกบ่ถือกว่ามันสิแล้วแรงแล้วง่ายบ่ เป็นที่ เป็นตะมีหยังบ่บูนี่พี่น้องเอ้ย ค่ะอยู่ทงหน้าไหมค่ะพี่น้องอยู่ทงไฮทงหน้า อยู่ทงหน้า อยู่น้ำทงไฮทงหน้าค่ะพี่น้องวิถีชีวิตของคน อีสานค่ะพี่น้องค่ะ หาอยากหากินค่ะพี่น้องหาอยากหากิน มาเบิ่งดูว่ามันสิหมานบ่หมานนี่ เอาคือจ้อมเข่าจ้อมเข่าแท้
ยังไม่ได้ใช้ได้เม็ดทำเม็ดทำ
<laughs>
ฮะ ยังยังนั่น ได้ยิบว่า บัวเอาตัวน้อง สบายอยู่ กับเมียน เขาห่ม
นี่ค่ะไปเบิ่งน้ำเพิ่นกันเด้อเดี๋ยวเด้อ
เขาไม่ใส่ไปได้สดเลย
ฮวกค่ะพี่น้องฮวก เทิงฮวกเทิงแมงข้าวสารค่ะพี่น้องพี่น้องเคยกินบ่แมงข้าวสาร
เปียทงยางมา
ถุงยาง
ใส่
อยู่ใส่ละถุง
โอ้ยเขากัดมือข่อย
อยู่ใส่ถุง
อยู่รถ
นี่เอาใส่นี่ก้อนโหลด
มันสีบิน แม่ข้าวสารนี่แม่สีบินแหม
แมงข้าวสารสิบิน
เอาใส่โหลดเดี๋ยวจะเอาแนวไปตรงเอาดอกเดี๋ยวไปเอาแนวมาตรงกัน เดี๋ยวสิขึ้นไปเอามาให้ดอก
อืม
เอาหวิงเอาอันนี้ใส่ไว้ซะก่อนเอาหวิงเดี๋ยวเสียหวิงงุ้มไว้ซะก่อน ย่านแมงข้าวสารบินไหมคะพี่น้อง
เอาอีปูออกนะอ้ายห้ามบ่เอาดอกอีปูมันบ่แซ่บ
เอาติ
เออ <laughs> ให้จังได <laughs> ใส่หมองเฮามันขาด
แต่หัวมันน่ะมันบ่ออกดอกมันตาบอด
อืม
อืมใส่หัวกัน
เอาอ้ายมันหยังล่ะ
แต่ละเท่ามันก็ขี่มาทั่ว
เออมันบินเอาไตไตออก
สิได้บินแท้
ไตออกเคาะออกแน่แมงข้าวสารนั่น ได้อยู่ค่ะพี่น้องคงสิแล้วแรงอยู่ดอกกันเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องนี่
ไปตัวลงไปปูนไป
มาน้องสิลงไป
ฮวกฮวกน้อยกับแมงข้าวสารค่ะพี่น้องค่ะ
เขาเก็บปุ๊บหลวง
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
หลวง